ตอนนี้นะคะเราได้มายืนอยู่หน้าห้องวิชาการกันแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้หากน้องๆมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถมาที่ห้องนี้ได้นะคะ แล้ววันนี้เราทั้งสองคนจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับพี่ๆฝ่ายวิชาการกันค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ นิสิตและนักศึกษาใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พี่ชื่อพี่นกสุพนันท์ปิ่นเจริญนะคะ พี่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการวิจัยและบริการวิชาการ พี่จะมาแนะนำหน่วยงานในสังกัดของพี่นะคะ ก็จะมีงานทะเบียน งานหลักสูตร งานประกันคุณภาพ งานวิจัยและพัฒนา งาน KM งานบริการวิชาการแก่สังคม ซึ่งในส่วนงานที่น้องๆจะติดต่อกับพี่ก็จะมีงานทะเบียนนะคะ อย่างเช่น การลงทะเบียนล่าช้า ลงทะเบียนไม่ทันในระบบ การเพิ่มถอนรายวิชาเป็นต้นค่ะ เราจะเจอกันตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 ค่ะ และในส่วนของงานสหกิจศึกษา น้องๆจะเจอพี่ในตอนที่ปี 4 นะคะ เป็นการออกฝึกงาน และในส่วนของงานวิจัยและพัฒนา เป็นการขอทุนวิจัยและนวัตกรรมนะคะ ก็จะเป็นปี 4 เช่นกัน แล้วเจอกันค่ะ วันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ